สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดูการเทรดของผมนะครับเป็น recap การเทรดละกันเนาะโอเคครับมาดูที่เกมที่หนึ่งกันเลยครับ step เดิมของผมเนาะก็คือเป็นการที่เราเทรดใน time frame ห้านาทีนะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยมันนานไปหรือเปล่านะฮะแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันมันดีต่อใจผมละกันบางที time frame หนึ่งนาทีคุณลองสังเกตไหมว่ามันเร็วเกินไปแล้วส่งผลต่ออารมณ์นะครับหัวร้อนอยากเอาคืนเนาะถ้ารู้สึกว่าหนึ่งนาทีไม่ไหวห้านาทีก็ได้นะครับแล้วก็ผมจะใช้เป็นวิธีการปิดในสิบห้านาทีเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสิบห้านาทีมันดูปลอดภัยนะครับมันดูเหมือนเป็นการป้องกันอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้ระยะชนะมันดูขาดลอยมากขึ้นแต่จริงๆไปฝึกกันได้นะครับไปฝึกว่าเอ่อลองระยะสักห้านาทีเหมือนกันเล่นแท่งต่อแท่งก็ได้ลองดูว่าชอบแบบไหนนะครับว่าจะเล่นปิดหนึ่งแท่งหรือว่าจะปิดในสามแท่งไปลองดูนะครับมามาดูจังหวะนี้กันครับก็คือผมเห็นแล้วในตัวนี้เนาะเราก็ตีเส้น trend line ขึ้นมาเห็นปะ แล้วก็เข้าไปนะครับลงไปแล้วสามร้อยเหรียญมาดูกันว่าเกมนี้เราจะปิดกันได้ไหมนะครับอ่ามาดูกันอันนี้คือผ่านไปแล้วหนึ่งแท่งห้านาทีคือถ้าผมปิดในห้านาทีผมกำไรไปแล้วแต่ว่าแผนของผมคือผมจะปิดในสามแท่งนะมามาดูกันว่าสามแท่งมันอันตรายไหมนะครับอ่ะไปกันครับแท่งที่สองจะว่ายังไง อ่ะดูแท่งที่สองนะครับเฮ้ยมันโอเคนะมันขึ้นไปแล้ว โอเคครับจบแท่งที่สองก็เป็นกำไรนะครับ อ่ะมาดูกันครับแท่งที่สามเริ่มเริ่มจะลงนะครับอ่ะแต่ยังโดยรวมยังเป็นบวกอยู่ยังเป็นบวกได้อยู่นะฮะอ่าขึ้นนะครับอันนี้ผมสบายใจและสามสิบวิสุดท้ายชนะใสๆนะครับอันนี้คือข้อดีของการทำสามแท่งเนาะแต่ว่าอ่ามันมันข้อดีคือตรงที่ได้ได้ความชนะขาดนะครับได้ความรู้สึกชนะแบบมั่นใจแต่ถ้าเราเล่นแบบแท่งเดียวอาจจะรู้สึกชนะเหลื่อมๆอ่ามันมันต่างกันตรงนี้นะแต่ข้อเสียของมันก็คือเหมือนเราเสียโอกาสไปสามแท่ง เนาะลองลองตัดสินใจดูครับว่าเราชอบแบบไหนนะ อ่าได้แน่นอนนะครับรอบนี้เกมที่หนึ่ง รอบนี้ครับลงไปแล้วสามร้อยเหรียญทำให้ผมมีทุนทั้งหมดอ่าขึ้นมาเกือบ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 หกร้อยเหรียญนะมาดูเกมที่สองครับผมว่าผมจะลงเทรดไปเท่าไหร่อ่ามาดูเกมที่สองนะครับก็ลงเทรดไป หกร้อยเลยอ่าเติมเลยครับอ่าลงไปหกร้อย มาดูกัน จังหวะนี้นะครับผมก็มองทรงมองภาพรวมและดูใน time frame ห้านาทีนะมอง pattern ทั้งหมดนะครับด้วยด้วยความรู้ที่มีอ่า ตีแนวต้านข้างล่างครับสังเกตแล้วว่าเฮ้ยราคามันสะท้อนข้างล่างตรงนี้อยู่ราคายังไม่ลงนะครับประกอบกับตอนนั้นครับราคาขึ้นมาทะลุข้างบนนี้แล้ว อ่าราคายืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบสอง ของผมนะครับแล้วดูทรงผมคิดว่าทำเป็น pattern W ได้นะครับหรือเป็น double top ขาลง double bottom อะไรประมาณนั้นนะครับสไตล์เทรดของผมคือผมจะมองเป็นภาพรวมแล้วก็เน้นสามแท่งเพื่อทำให้การชนะมีมีโอกาสได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้า คุณไม่ชอบสไตล์นี้ชอบแบบสไตล์แท่งต่อแท่งเลยก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมถ้าเล่นแท่งต่อแท่งผมว่าผมไม่ไหวนะครับมันมันยากเกินสำหรับผมมันมันต้องฝึกอ่ะมันคือทุกอย่างมันทำได้หมดแต่ว่ามันต้องฝึกจนต้องถามตัวเองครับว่าเราชอบสไตล์ไหนนะต้องฝึก มาดูกันครับ อีกเจ็ดนาทีอันนี้ก็ใช้สามแท่งเหมือนกันถามว่าความแม่นยำมันจะแม่นตลอดไหมนะครับมันก็คือมันแม่นแต่ความแม่นมันอยู่ที่ว่าเราเรามองเห็นยังไงแล้วเราทำตามแผนเราได้ไหมนะครับสุดท้ายคืออยู่อยู่ที่ตัวเราเองด้วยอย่าไปพึ่งกับ อย่าอย่าอย่ามัวแต่ตามหาจังหวะเทรดที่แม่นที่สุดนะครับถ้าคุณมีของดีคุณหาจังหวะที่มันแม่นที่สุดได้แต่ใจเราฝ่อนะครับเรากลัวเราไม่กล้าที่จะกดออเดอร์มันก็ไม่มีความหมายอะไรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะครับเราต้องฝึกฝึกจนเรามั่นใจทำไมผมถึงกล้าเล่นเป็นเพราะผมรู้สึกผมฝึกมาแล้วและผมมั่นใจกับสิ่งที่ผมลงมือทำมั่นใจกับสิ่งที่ผมเทรดไปนะครับมันเลยส่งผลออกมาดี นะคุณเองเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเรียนรู้เทคนิคใน YouTube หรือไปเรียนมาแล้วคุณจะทำได้เลยมันไม่ใช่มันอยู่ที่ว่าคุณต้องไปฝึกฝนอีกฝึกฝึกฝนไปต่ออีกจนกว่าคุณจะมั่นใจและกล้ากดออเดอร์นะครับมั่นใจในที่นี้คือ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ขาดทุนเลยนะ มันโดนขาดทุนได้อยู่แล้วนะครับมันมีโอกาสที่เราจะขาดทุนแต่ เวลาที่คุณขาดทุนคุณต้องใจไม่ฝ่อแล้วคุณคิดอยู่ในหัวตัวเองอยู่แล้วว่ามั่นใจยังไงก็ชนะยังไงก็กลับมาเทรดแล้วมีกำไรได้อยู่แล้วยังไงกำไรก็มากกว่าขาดทุนอยู่แล้วต้องเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวยังไงก็ตามนะครับถ้าสนใจที่จะเรียนนะครับคุณสามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวส่งข้อมูลให้ข้างล่างตรงนี้เนาะข้างล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวมีข้อมูลให้เพราะว่าการเทรดจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่รู้รู้แค่จุดเข้ายังไงบ้างถ้าคุณรู้แต่คุณไม่กล้าลงมือทำรู้แต่ใจคุณไม่ได้รู้แต่คุณทำไม่ได้มันก็เหมือนเหมือนไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้อง มาฝึกฝนกันเนาะซึ่งผมจะออกแบบระบบเทรดและระบบฝึกให้กับคุณนะครับลอง inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลย ซึ่งการเรียนตรงนี้มันไม่ใช่ว่าเรียนเรียนจบแล้วก็จบนะคือต้องฝึกกันด้วยนะครับตั้งแต่เรื่อง จิตใจเลยอ่าบางทีคุณอยากจะลงออเดอร์แต่คุณไม่กล้ากดเพราะว่ากลัวอะไรหลายๆอย่างนะครับมันก็ต้องต้องมาฝึกกัน นะโอเคครับ อ่าลองดูครับอีกสามสิบวินาทีสุดท้ายได้ไหม มันคือการเทรดที่ทำให้ชนะขาดลอยนะครับตรงนี้ทำไมมันเป็นสองแท่งนะเพราะว่าผมรอให้มัน confirm ไปแล้วแท่งหนึ่งว่าอ๋อมันทะลุและทะลุเหนือ อี เอ็ม เอ ของผมนะครับแสดงว่ามีโอกาสจะไปต่อ อธิบายแบบนี้บางบางคนฟังฟังก็เข้าใจนะแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่มาฟังมันจะไม่เข้าใจใช่ไหมครับก็ มาเรียนกันก่อนนะมามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อนเนาะแล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เทรดมีกำไรในตลาดนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามือใหม่หลายๆคนเทรดเทรดไม่ชนะนะสุดท้ายคุณจะล้างพอร์ตสุดท้ายคุณจะเสียหมดเพราะมันมีปัญหาเรื่องของจิตใจนะครับเรื่องของความกลัวความอยากความโลภการกล้าที่จะทำอะไรบางอย่างของคุณเนาะมัน มันผิดพลาดไปเพราะฉะนั้นมาฝึกกันก่อนนะครับงั้นก็สำหรับวิดีโอนี้นะถ้าคุณสนใจนะครับถ้าคุณอยากที่จะหาเงินออนไลน์อยู่บ้านได้นะครับมาเรียนกันก่อนลงทุนให้กับการเรียนก่อนนะครับแล้วคุณค่อยไปคว้าเงินในตลาดเนาะแต่ถ้าคุณอยากจะมาเอาฟรีแบบมันก็เอาฟรีได้นะครับแต่ก็ ลองดูแล้วกันว่าคุณจะทำได้ไหมลองดูแต่ถ้าลองพยายามหาหนทางหลายๆอย่างแล้วรู้สึกว่าเออคุณต้องมีโค้ชคุณต้องมีเทรนเนอร์ว่ะก็ inbox เข้ามาคุยกันนะครับประมาณนี้แหละเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ